สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Greeny Channel จะนำเสนอ ดาวพฤหัสบดีจะย้ายในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลัคนาราศีมังกร ได้สร้างทรัพย์สินมากมาย งานมั่นคงเงินมั่งคั่ง ลัคนาราศีได้มาจากการคำนวณจากวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดและสถานที่เกิดนำมาผูกดวงออกมาเป็นสถิตลัคนา ซึ่งจะมีความแม่นยำกว่าราศีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนราศีนั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคมถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ มีความแม่นยำก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และช่องนี้ก็อาศัยลัคนาเป็นหลักในการทำนายนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสบดีนั้นจะย้ายในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเคราะห์ดวงใหญ่ที่สุด และมีน้ำหนักมากที่สุดของระบบสุริยะจักรวาล อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ห้า ถัดจากดาวอังคาร ด้วยเหตุนี้นี่เองในทางโหราศาสตร์จึงใช้เลขห้าเป็นเลขแทนดาวพฤหัส ความหมายของเลขห้าอย่างดาวพฤหัสนั้น อยู่ประจำทิศประจิมหรือทิศตะวันตก เป็นดาวฝ่ายสุภเคราะห์หรือดาวดีที่จะส่งเสริมพละกำลังให้กับดวงชะตา มีกำลังสิบเก้าและเป็นเจ้าเรือนสองเกษตรได้แก่ราศีธนูและราศีมีน ในหนึ่งปีดาวพฤหัสบดีจะโคจรไปยังราศีต่างๆหนึ่งครั้ง หากดาวทุกดวงในดวงชะตาเสียหมด แต่มีดาวพฤหัสบดีเพียงดวงเดียว ดวงชะตานั้นก็จะนับว่าเป็นผู้ที่เอ่อเป็นคนได้และในทางตรงกันข้าม หากดาวพฤหัสบดีตกในตำแหน่งที่เสีย ดวงชะตาย่อมจะอับเฉาไปด้วย ถ้าดวงชะตาที่ดาวพฤหัสบดีเด่นจะส่งกำลังถึงลัคนาทำให้เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ เหตุการณ์ร้ายๆจะไม่เกิดขึ้นในชีวิต ถ้าเป็นด้านเด่นก็คือเป็นธรรมชาติ เป็นคนรักสงบ มีความเมตตากรุณา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ร่าเริงเบิกบานอยู่ในแนวทางที่ถูกที่ควร มีความเชื่อมั่นในตนเอง รู้จักพัฒนาตนเอง ซื่อสัตย์สุจริต รักความยุติธรรม ชีวิตมักจะประสบแต่ความโชคดีและความเจริญรุ่งเรือง ถ้าในด้านเสียก็มักขาดความยั้งคิด ควบคุมตัวเองไม่ได้ ใช้จ่ายเงินสุรุ่ยสุร่าย โลภมาก งมงายในสิ่งไร้สาระ มีสติปัญญาก็ไม่สามารถใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองได้ ถ้าเป็นลักษณะนิสัยของคู่ครอง ก็คือเอ่อดาวพฤหัสนั้นจะเป็นคนลักษณะรูปร่างท้วม เจ้าเนื้อ ค่อนข้างอ้วนและลงพุง ผิวสองสีค่อนข้างขาว หน้าใหญ่ แก้มใหญ่ เป็นคนชอบสงบนิ่ง สำรวม สุขุม เยือกเย็น เรื่อยๆเฉยๆ ไม่ชอบแสดงออก วางตัวเป็นผู้ใหญ่เกินอายุ ดูน่านับถือ ถ้าเป็นดาวเด่นนะคะ ดวงชะตาเป็นคนที่มีสติยั้งคิดอยู่กับตนเองเสมอ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตใจบริสุทธิ์ยุติธรรม มีความยึดมั่นและศรัทธาในสิ่งที่ดีงาม รักความถูกต้อง ชอบศึกษาหาความรู้ มีปัญญาฉลาดหลักแหลม มีเหตุผล มีเมตตากรุณา เห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีจิตสำนึกที่ดีเสมอ ทั้งในด้านคุณธรรมและจริยธรรม ถ้าเป็นดาวเสีย เจ้าชะตาก็มักขาดสติ ยั้งคิดอยู่เสมอ จะคิดจะทำอะไรก็ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังให้รอบคอบเสียก่อน ขาดการพินิจพิจารณา ใคร่ครวญและไตร่ตรองที่ดี ขาดจิตสำนึกที่ดี ทั้งด้านคุณธรรมและจริยธรรม ชอบอวดรู้ ทั้งๆที่ไม่รู้จริง แต่กลับทำเป็นอมภูมิใจคับแคบ ขาดความเห็นอกเห็นใจคนอื่น ชอบซ้ำเติมผู้อื่น โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ด้อยกว่าตน ถ้าดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งเกษตร จะมีวาสนาดีในเรื่องของการศึกษาหาความรู้ เป็นผู้ที่มีสติปัญญาเหมาะสมอย่างยิ่งในการค้นคว้าจากตำรา แต่หนักไปทางทฤษฎีมากกว่าทางปฏิบัติ เข้าถึงธรรมะ หรือเรียนรู้ในเรื่องศาสนาได้ง่าย มีความสุขุมรอบคอบ ดาวพฤหัสบดีคือตัวสติ เป็นคนแก่เรียน รักความยุติธรรม มีทรัพย์ ดาวพฤหัสบดีเปรียบเสมือนผู้ใหญ่ ผู้อาวุโสมากๆ ชอบความสงบ มีความเกรงกลัวต่อบาป มีศีลธรรม มีความสำเร็จ มีโชคลาภ มีความอุดมสมบูรณ์ ในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ดาวพฤหัสบดีจะย้ายไปสู่ราศีมีน ซึ่งเป็นราศีธาตุน้ำ และก็เป็นภพสาชะของชาวลัคนาราศีมังกร เอ่อ เป็น เอ่อ เป็นธาตุปลายน้ำ หมายถึงน้ำในลำคลอง ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวธาตุดิน ไปอยู่ในราศีมีน ซึ่งเป็นราศีธาตุน้ำ ก็จะเป็นดาวคู่มิตรกัน เอ่อ ดาวคู่มิตรกันก็ย่อมให้คุณแก่กันมาก จึงนับได้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นปีที่มีโอกาสเปลี่ยนแปลงในหลายๆอย่างของชาวลัคนาราศีมังกร เป็นการเปลี่ยนไปในจุดที่ดีกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน หรือความรัก สำหรับการงานนั้นก็จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ก็จะ เอ่อ โดดเด่นขึ้นมาทันที อยากได้งานใหม่ๆที่ดีๆ ก็จะมีโอกาสสำเร็จ ใครคิดธุรกิจใหม่ก็จะสำเร็จ และก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งใหม่ๆอีกด้วย สำหรับ เอ่อ เรื่องการเงินนั้นก็จะหลุดพ้นจากภาวะวิกฤตเรื่องเงินกันแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตลอดระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาดาวราหูเจ้าเรือนการเงินเดิน เอ่อ เสียเป็นนิด คือเกิดจุดต่ำต้อยของดาวการเงินทำให้การเงินของชาวลัคนาราศีมังกรเสียหายอย่างหนักเลย เงินที่คาดมักจะไม่ได้ตามหวัง หรือมีจุดปัญหาเรื่องเงินต้องแก้ไขอยู่เสมอ แต่หลังจากนี้ไปนะคะ จะมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา เรียกว่า จะสามารถสร้างทรัพย์สินซื้อบ้านซื้อรถได้เลยนะคะ เพราะว่าดาวการเงินเข้าสู่ภพพันธุหรือภพแห่งเรือนแห่งทรัพย์สินเท่ากับเจ้าลัคนาราศีมังกรนั้นมีจุดที่จะตั้งหลักการเงินสามารถสร้างเป็นสินทรัพย์ใหญ่เกิดขึ้นได้เลยในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ และก็จะวางรากฐานชีวิตได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ แต่ก็ต้องดูจากองค์ประกอบพื้นดวงเป็นหลักด้วยนะคะ ว่ามีดาวที่เอ่อ เสียอยู่หรือไม่ตั้งรับนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนั้น ชาวลัคนาราศีมังกรที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นอะไรที่แย่มากเลย เรียกว่าคนโสดเอ่อก็จะ เริ่มต้นอะไรกับใครสักคนก็มักจะไม่ สำเร็จมักจะมีความผิดหวังเจออุปสรรคปัญหาเรื่องความรักเข้ามาอยู่เรื่อยๆจนไม่สามารถลงเอยกับใครได้สักคนนะคะ แต่หลังจากนี้ไปโอกาสของชาวลัคนาราศีมังกรก็มาแล้วนะคะ ความรักของคนโสดกำลังเปิดรับมีโอกาสที่จะได้สละโสดในปีนี้ และการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับใครๆก็จะ ไม่มีปัญหาอุปสรรคแล้วนะคะ ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายได้หลุดหายไปเรียบร้อยแล้ว จะได้เจอแฟนที่ดีๆในปีนี้ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องบอกว่าในปีนี้เป็นปีที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้อย่างรวดเร็ว ใครที่ยังไม่แต่งงานหรือยังไม่ลงเอยกันแบบชัดเจนในปีนี้จะเป็นจุดของความมั่นคงลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวเกิดขึ้นอย่างชัดเจน ว่าเป็นปีแห่งการพลิกชะตาชีวิตกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่ง สำหรับเรื่องของการงานก็จะเริ่มต้นในสิ่งที่ดีๆ งานก็จะเจองานที่ดี แล้วก็เจองานที่ใช่ด้วย แล้วก็จะเป็นธุรกิจที่มั่นคงด้วย ส่วนความรักก็เจอรักที่ดีๆ เงินก็จะมีโอกาสได้สร้างทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆ สร้างบ้านสร้างรถสร้างหลักปักฐานลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวกันอย่างมั่นคงทีเดียวเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวก็ตามที่ปรากฏในหน้า คลิปนี้ได้เลยนะคะ สแกน คิว อาร์ Code หรือเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ